สวัสดีครับ ผม CHEF NA นะครับ เชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์ นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้สิมาบอกสูตรนะครับ น้ำผัดไทยเงินล้านนะครับ บ่แม่น 1 ล้านนะครับ เป็นพันล้านนะครับ สูตรนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สามารถสิไปปรับใช้นะครับ บ่ว่าสิเป็นร้านอาหารนะครับ ผัดกินเองนะครับ หรือว่าสิเป็นผัดโรงทานนะ คือผมนะครับ มื้อนี้ผมผัดเอาไปเฮ็ดโรงทานพร้อมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิให้แม่ซิมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเอาน้ำตาลทรายนะครับเด้อ มาผัดเคี่ยวใส่กับน้ำมันนะครับผม อัตราส่วนผมสิเขียนไว้ในใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อ ว่าอัตราส่วนเท่าใดนะครับ พี่ๆน้องๆก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งล่ะครับ ไปปรับใช้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดไฟอ่อนๆนะครับ คอยปะล่อมให้เพิ่นละลายนะครับ เคี่ยวให้เป็นคาราเมลนะครับผม เพื่อเฮาสิเอากลิ่นหอมจากน้ำตาลทั้งสองอย่างนะครับผม นี่ครับ ผมสิค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ พอน้ำตาลละลายนะครับ เป็นคาราเมลนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็สิได้กลิ่นหอมของน้ำปลานะครับ สูตรนี้ก็สิเป็นสามารถที่ไปผัดเป็นกลูเตนฟรีได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดที่แพ้แป้งนะครับ เพราะว่าสูตรนี้บ่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ ใส่แค่น้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำมะขามนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่น้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามคั้นแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ปล่อยให้เพิ่นเดือดนะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ เคี่ยวเพิ่นจนสิออกเหนียวนิดนึงนะครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับผม น้ำผัดไทยเงินล้านนะครับ ตอนนี้ก็สิมาผัดนะครับ ตัวนี้ผมเป็นน้ำมันหมูนะครับ มื้อวานผมเจียวกากหมูนะครับ ก็ได้น้ำมันหมูตัวนี้มาผัดไทยนะครับ ผมก็ใส่หอมแดงนะครับ แล้วก็เต้าหู้นะครับ ผัดให้เพิ่นได้กลิ่นหอมนะครับ ใส่กุ้งแห้งนะครับ แล้วก็กากหมูลงไปนะครับ ผัดให้หอมนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจสิเอาหอมเจียวนะครับ ลงไปในน้ำผัดไทยนะครับ เฮาก็กันไว้ เวลาเฮาไปผัดขายนะครับ หรือว่าไปผัดแจก หรือว่าไปผัดโรงทานก็แล้วแต่ บางคนเพิ่นก็สิบ่มักกินหอมนะครับ เฮาก็บ่ได้เอาหอมไปใส่ในน้ำผัดไทยนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่เส้นลงไปครับ ค่อยๆใส่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยผัดให้เส้นเพิ่นนิ่มนะครับ เฮาบ่ต้องไปใส่น้ำหลายนะครับ ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดนะครับ ผัดให้เส้นเพิ่นนิ่มนะครับ พอเส้นนิ่มแล้วผมก็ใส่น้ำผัดไทยลงไปครับ นี่ครับ ช่วงนี้เปิดไฟแฮงได้ครับ เปิดไฟแฮงแล้วก็ผัดให้มันเร็วนะครับ ให้ซอสนะครับ กับเส้นนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ ให้เส้นเพิ่นดูดซอสเข้าไปนะครับ นี่ครับ สีสันเป็นตาแซ่บนะครับ สีสันสวยงามนะครับ พอเส้นนิ่มนะครับ เส้นดูดซอสเข้าไปแล้ว เฮาก็ใส่ไข่นะครับ นี่ครับ โปะไข่นะครับ ให้ไข่เพิ่นดูดนะครับ ซอสนะครับ แล้วก็ใส่ผักนะครับ ใบกุยช่าย ถั่วนะครับ กากหมูนะครับ แล้วผมก็สิใส่ไข่ที่ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เส้นเพิ่นขยายนะครับ ให้เส้นเพิ่นบ่ติดกันนะครับ นี่ครับ ให้ผัก ให้ถั่วนะครับ ให้ไข่นะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ช่วงนี้ผมปิดไฟแล้วเด้อครับเด้อ ผมปิดไฟแล้ว เพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เฮาใส่ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกลงไป เพื่อให้เส้นเพิ่นแยกตัวออกจากกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผัดไทยเงินล้านนะครับ กะสิมาเสิร์ฟให้แม่กินก่อนนะครับ มื้อนี้ ให้แม่เพิ่นติชมว่าผัดไทยเป็นจั่งใดนะครับ รสชาติเป็นจั่งใดนะครับ ปกติแม่ก็มักกินประเภทเส้นอยู่แล้วล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นราดหน้านะครับ ผัดไทยนะครับ แม่ก็มักกินนะครับ เพราะว่าแม่ก็แข้วก็เหลือน้อยแล้วครับ ก็มักกินเส้นกินง่ายๆนะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวก็บ่ค่อยอยากให้กินปานใดนะครับ ช่วงนี้เป็นเบาหวานนะครับ ครับ เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่นะครับ เพิ่นว่ารสชาติแบบนี้ล่ะครับ เพิ่นว่า ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ นะครับ บอกพี่บอกน้องนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ